สวัสดีนะคะ มาชวนดื่มคอลลาเจนกันเช้าๆค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ สุขภาพของข้อเข่า เอ็นกล้ามเนื้อ แล้วก็ผิว ผมเล็บ ได้หมดค่ะ ปรับฮอร์โมน ปรับฮอร์โมนผู้หญิง วัยทอง ของคอลลาเจนกิโลนะคะ แสงเยอะ คอลลาเจนกิโลหนึ่งซองนี้นะคะหนึ่งร้อยกรัม สามร้อยเก้าสิบบาท สิบซอง ลดทันที หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็ดื่มกับโปรเซเว่นค่ะ วิตามินบำรุงผิวนะคะ อ่า ซองนี้กล่องนี้บำรุงผิว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ บำรุงผิวจากภายใน ช่วยเรื่องสิวฝ้า เอ่อ ป้องกันผิวจากแสงแดด นี่นะคะ บำรุงจากภายในทำให้ผิวดูมีน้ำมีนวล ผิวชุ่มชื่น ผิวใส ผิวสว่างขึ้น แล้วก็บำรุงสายตา สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็บำรุงสิบสมอง สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งกล่อง สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ถ้าคุณสั่ง สิบ กล่องก็ลดทันที หนึ่งพัน บาทเหมือนกันค่ะ รสอร่อยดื่มง่าย หนึ่งซองนี้นะคะ กินหนึ่งซองนี้ เหมือนกินมะเขือเทศลูกใหญ่ๆสามลูกค่ะ แล้วก็มีสารอาหารในหนึ่งซอง
จูนจ้า ตะตูดตะตูด ไปตัวในหลานเนี่ยจะยืมนั่นนะ
ซองนี้นะคะ เหมือนกินมะเขือเทศสามลูกโตๆค่ะ ในซองนี้มีผลไม้มีส่วนผสมที่ทำมา มีส่วนผสมของผลไม้สิบชนิดนะคะ แล้วก็สารอาหาร ยี่สิบแปด ชนิดค่ะ ดื่มบำรุงผิวทุกวัน ออกแดดออกอะไรไม่ต้องกลัวสิวสุโกฝ้า เพราะมันบำรุงมาจากภายในค่ะอยากจะชวนนะคะ คนที่เป็นสิว เป็นฝ้า ผิวกร้าน ชวนมาดื่มคอลลาเจนและโปรเซเว่นค่ะ ผิวจะดีขึ้น ดูดีขึ้น ใน ในหนึ่งเซตค่ะ คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่าผิวคุณดีขึ้นในหนึ่งเซตนี้นะคะ สนใจทักมาได้นะคะเซตหนึ่ง เจ็ดร้อยแปดสิบค่ะ ส่งฟรีค่ะ ที่ได้ขายนะคะ เพราะว่าแม่ค้ากินเอง กินแล้วผลดีมีผลดี ผิวจากเมื่อก่อนหน้าหมองมาก แล้วก็ฝ้าขึ้น หนา ตอนนี้ฝ้าจางไปเยอะแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะแนะนำสาวๆ ดีกว่าไปซื้อยาทาฝ้ามาทานะคะ ทาแล้วแพ้สารเคมี แต่นี้เป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติค่ะ เป็นอาหารเสริมบำรุงมาจากภายใน แล้วเราบางทีเราต้องการแค่เรื่องผิว แต่ว่ามันจะช่วยครอบคลุมหมดทั้งร่างกายเลยค่ะ ช่วยดูแลกระดูกของเรา ข้อต่อเอ็น แล้วก็ปรับฮอร์โมน ผิวดูมีน้ำมีนวลขึ้น ผิวนุ่มลื่นขึ้นค่ะ รสอร่อยมากนะคะ ดื่มง่าย ดื่มตอนท้องว่างนะคะ ยิ่งตอนเช้าแบบนี้ดื่มดีมากค่ะ เพราะว่าวิตามินซี มันจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมคอลลาเจนได้ดียิ่งขึ้น แนะนำนะคะ สนใจทักมาค่ะ ขอบคุณนะคะ